สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ และ topic ที่ไอจัดทำขึ้นนั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าสายตาลูกหลานทั้งใกล้ชิดและห่างไกลนะคะ ว่า เขา มองคุณยังไงนะคะ ลูกหลานที่ใกล้ชิดอาจจะหมายความได้เช่นกันว่าอาจจะไม่ได้อยู่รายล้อมตัวคุณ แต่ว่ามีการอัปเดตเรื่องราว มีการติดต่อกันนะคะ ไม่ได้ขาดหายไปไหนนะคะ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมเช่นเคย ไอไม่อาจอ่านพลังงานไพ่นะ ให้ ตรงทุกวรรคทุกตอนได้ และนี่ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง เป็นพลังงานรวมนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับ สายตาลูกหลานที่ใกล้ชิดคุณที่อัปเดตข่าวสารเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ ให้คุณได้ฟังกันบ่อยๆ อยู่บ่อยๆ อยู่เนืองๆก่อนเลยนะคะ ว่าเขามองคุณเป็นคนยังไง ควีนเหรียญ แปดถ้วย The Moon สามเหรียญ เด็กดาบ สองถ้วย The Fool Tower The Sun อัศวินดาบ The World หนึ่งถ้วย ใต้สำรับของใต้สำรับนะคะ มี10ไม้ สายตาลูกหลานที่อัปเดตข่าวสารกับคุณ อยู่เรื่อยๆ อยู่เนืองๆนะคะ เขามองคุณว่า คุณวางตัวดี วางตัว เหมาะกับอายุ ลูกหลาน รู้สึกเกรงใจ รู้สึกไม่ค่อยกล้าเล่นด้วยเท่าไหร่ มีบ้างในมุมขี้เล่นนะคะ แต่เขาจะดูว่าช่วงนั้นคุณทำอะไรอยู่ แล้วแต่คุณเลย ถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์ที่คุณเคร่งเครียด อยู่ในโหมดของเอาจริงเอาจัง เขาก็ไม่กล้าเล่นด้วยเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เวลาที่คุณที่ มีโหมดที่จริงจังเกินไปนะคะ ซีเรียสเกินไป คือเขาคงกลัวว่าคุณจะ อยากให้คุณผ่อนคลายค่ะ เขาอาจจะหยอกคุณบ้างนะคะ ให้เลเวลที่ความร้อนนะคะ ให้เพลาๆลงบ้าง อาจจะเอาน้ำเย็นลูบคุณบ้างนะคะ ให้คุณได้ผ่อนคลาย แล้วก็ดูเป็นคนที่ ดูใจดีนะ ดูใจดีช่วยเหลือในเรื่องของด้านการเงิน ถ้าเกิดว่าลูกหลานคนไหนที่ดู พึ่งตัวเองเป็นพึ่งตัวเองได้ แต่อาจจะติดขัดในเรื่องการเงินบ้างนิดๆหน่อยๆเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ ต้องเน้นว่าคุณชอบคนลูกหลานที่ซื่อสัตย์ น่าเชื่อถือคำพูดว่าถ้าจะคืนเดือนนี้ก็คือคืนเดือนนี้ ยืมไปแล้วคืนภายในสิ้นปีนี้ก็คือสิ้นปีนี้คุณจะช่วย มีดาบออกมาด้วยนะคะ มีความดุ ถ้าเกิดว่าพูดแล้วไม่ทำตามคำมั่นสัญญา เจรจาแล้วเหลาะแหละ ไม่เอาไหน ไม่เอาถ่าน เป็นคนขี้เกียจเนี่ย คุณก็จะดุเลย ก็มีการแบบ เอา ต้องพูดคุยกัน ต้องดุ ต้อง เอาให้อยู่ เอาให้อยู่หมัด เอาให้เข็ดหลาบจำ ถ้า พังกันไปข้างหนึ่งเลย ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่ ถ้าลูกหลานคนนั้นเป็นคนสำมะเลเทเมา ขี้เกียจ ไม่เอาถ่าน เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อเนี่ย คุณก็จี้ จี้จนให้เขาสำนึกได้ คิดได้เลย ทำให้เขาอาจจะมีความโกรธนะ ลูกหลานคนนั้นอาจจะมีความโกรธที่คุณพูดจาแบบนั้น ที่คุณทำแบบนั้น แต่หลังๆเขาคงคิดได้ คุณชอบลูกหลานที่ขยันทำมาหากิน เขามองแบบนั้นนะ ลูกหลานฝั่งใกล้ชิดเนี่ย เขามองแบบนั้น คือคุณกลัวว่าพวกเขาจะ พึ่งตัวเองไม่ได้ ภายในอนาคตอะ แต่ก็แปลกนะ ลูกหลานที่ดื้อๆกลับชอบคุณมากนะคะ กลับชอบในความดุ ความ เวลาที่คุณโมโห เวลาที่คุณดุเนี่ย พวกเขา รู้สึกว่ามีแรงกระตุ้นอะไรบางอย่างนะคะ เขาเข้าใจความหวังดีของคุณว่าอยากให้ลูกหลานเนี่ย ตั้งตัวได้ พึ่งตัวเองได้นะคะ ไปรอดตลอดรอดฝั่ง คือเขาไม่อยากเป็นห่วงอะ คือหมายถึงว่าเขามองว่า คุณน่ะไม่อยาก ที่จะเป็นห่วงลูกหลานของคุณ แต่ก็อดไม่ได้ แอบมองอยู่ห่างๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไปเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นผู้ที่หวังดีแหละ หวังดีกับลูกหลาน มีความรัก มีความใส่ใจเรื่องขนมนมเนยเนี่ยไม่เคยหวงเลยนะคะ มี2ถ้วย มี1ถ้วยเนี่ย ไม่เคยหวง แล้วก็ อาจจะช่วย support ทาง ฝั่งพ่อแม่ของลูกหลานของคุณในเรื่องของการเงินการเลี้ยงดูบ้างด้วยซ้ำนะคะ เวลาที่พวกเขาขาดเหลือนะคะ อาจจะ support ไปทางพ่อแม่ของลูกหลาน หรือว่า ให้ลูกหลานเก็บไว้เวลาที่อาจจะเริ่มอะไรใหม่ๆ หรือว่าเข้าโรงเรียนใหม่ หรืออาจจะไป เปิดร้านขายไข่เจียว ตั้งโต๊ะขายไข่เจียว หรือว่าตั้งโต๊ะทำแซนด์วิชขาย ทำขนมขาย หรือว่ารับเบเกอรี่มาซื้อมาขายไปเนี่ย คือคุณ บางทีนะ คุณเป็นคนที่ลงทุนให้ลูกหลานก่อนเลยด้วยซ้ำ หัดให้ลูกหลานได้รู้จักซื้อมา ขายไป หัดให้ลูกหลานได้รู้จักทำมาหากิน คุณน่าจะเป็นผู้ที่พาลูกหลานทำด้วยนะ ในบางกรณี แล้วลูกหลานเขามองคุณว่าคุณเป็นคุณ จะเรียกว่าอะไรอ่ะผู้ใหญ่ขอใช้คำว่าผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ที่มีอำนาจ ใจดีมีอำนาจและมีความดุมีความหวังดีอยู่ในนั้น เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพมากสมบูรณ์แบบนะ มีทั้งโหมดตามใจโหมดช่วยเหลือโหมดดุนะคะแล้วก็เป็นขุมพลังงานให้กับลูกหลาน ปลุกให้ตื่นตื่นถึงเวลาตื่นตื่นละตื่นได้แล้วนอนตื่นสายเนี่ยตะวันโด่งแล้วเนี่ยถึงเวลานอนก็อย่านอนดึกนะ รีบเข้านอนพรุ่งนี้จะได้ตื่นเช้า จะพูดตรงๆเลยนะคะจะไม่แบบอ้อมค้อมจะไม่ อันนี้น่าจะเป็น ต้องเป็นคุณต้องเป็นผู้ใหญ่ฝั่งเหมือนกับ เป็นพี่ของคุณพ่อหรือของคุณแม่ลูกหลานของพวกเขาหรือเปล่านะถึงกล้าดุพวกเขาขนาดนี้นะคะ ดุเพราะรักนะคะเขาเข้าใจนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีมากแล้วก็บางทีนะมีโหมดพลังงานที่ดุมากจนลูกหลานกลัวเลย ถ้าเกิดว่าลูกหลานไหนที่ดื้อๆไม่เอาถ่านเนี่ยมาเจอคุณเนี่ย คุณก็จะแบบพูดตรงๆเลยว่าทำไมไม่ ไปหา การหางานทำอะไรเงี้ยหรือเปล่า พูดจนเขา ได้ดีก็มีนะบางทีอ่ะคำพูดอย่างผู้ใหญ่อย่างคุณเนี่ยไปทำให้ลูกหลานเกรงใจทำให้ลูกหลานรู้สึกว่ามีแรงกระตุ้นแล้วก็ เหมือนบางทีคำพูดจาเหมือนคล้ายๆกับดูถูกไปเลยก็มีนะอยากให้เขาได้ดีอะค่ะก็เลยต้อง จำใจต้องพูดสบถคำดูถูกออกไปนะคะถ้ายังทำตัวอยู่อย่างนี้อะอนาคตอะ อนาคตอาจจะใครจะมาเอาถ้าทำแบบนี้ไม่มีใครอยากจะมาอยู่ด้วยมาแต่งด้วยหรอกอะไรอย่างนี้นะก็ทำให้เขามีใจทำให้เขาฮึดสู้ไปเลยอะค่ะคำนี้ เขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้คำพูดของคุณเนี่ยถ้าไม่สนิทจริงคุณก็ ไม่พูดไม่สบถคำนั้นออกไปหรอกนะ เขาเข้าใจแหละเขาคงเข้าใจนะไอ้มอง แล้วก็บางทีในมุมที่คุณอยากจะรับฟังปัญหาอยากที่จะเป็นโหมดแบบเป็นเพื่อนนะเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังก็ได้นะอะไรแบบเนี้ยเขาก็มีความไว้ใจคุณเช่นกันนะคะ ก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือน่าไว้ใจ แล้วก็ดูเป็นแบบอย่างด้วยแล้วก็ดูเหมือนพาทำ เป็นทั้งแม่แบบ เป็นทั้งแบบอย่าง พาลุยพาทำให้เขาได้มีความกล้าความสามารถนะคะเหมือนเจริญรอยตามคุณนะ แล้วก็เป็นที่พึ่งให้พวกเขาในเรื่องของทางเงินนะทางเม็ดเงิน ถ้าเขาอยากจะเปิด ร้านทำธุรกิจอะไรเล็กๆเนี่ยคุณน่าจะ support เขาก็คือแต่คุณก็จะดูลูกหลานว่าคนไหนที่ถ้าคนขี้เกียจทำมาหากินอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ไม่ค่อยอยากจะให้เท่าไหร่ดูเหมือนจะ รับผิดชอบตัวเองไม่ได้ไอ้ได้คืนหรือไม่ได้คืนนะไอ้มองว่าคุณก็ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยหรอกแต่ว่า คุณชอบคนมีวินัยอ่ะคุณชอบคนที่เอาจริงขยันนะลูกหลานเขามองแบบนั้น แล้วก็ถ้าจะผลาญสมบัติคุณ ไม่เอาไว้แน่ๆนะคะคุณก็มีหน้าที่มีภาระที่จะต้องทำ แต่คุณชอบลูกหลานที่เขาดูแลตัวเองได้อะคุณจะชอบ support เหมือนคล้ายๆกับมันมีคำที่แบบว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือคนที่ช่วยตัวเองนะคะคุณก็จะดูว่าลูกหลานคนไหนที่ขยันทำมาหากินแล้วก็ไม่ค่อยรบกวนคุณเลยคุณจะช่วยคนนั้นเผลอๆเขาไม่เอาอะไรจากคุณเลยด้วยซ้ำลูกหลาน แต่ว่าลูกหลานที่ไม่ยอมช่วยเหลือตัวเองไม่อะไรนะคุณก็เมินเหมือนกันนะคุณไม่เอาเหมือนกันนะ มีแต่ความเดือดร้อนให้ถ้าลูกหลานคนไหนสร้างแต่ความเดือดร้อนให้สร้างแต่ปัญหาให้คุณ บางทีไม่นับญาติเลยด้วยซ้ำช่วยบ่อยแล้วนะคะไม่โตสักทีแบบนี้คุณไม่เอาเลย โอ้โห <laughs> ก็มีความดุพอสมควรแล้วมีอำนาจด้วยนะคะเป็นผู้ใหญ่ที่มีอำนาจพอ บางทีคุณเป็นผู้ใหญ่ในลักษณะที่เป็นข้าราชการที่แบบข้าราชการทหารตำรวจนะคะมีความดุความกล้าความ มีอำนาจบารมีอยู่ในนั้นนะคะแต่ลูกหลานคง ไม่กล้าอะไรกับคุณเลยแหละนะคะ มีพลังมีอำนาจในตัวแม้คุณจะไม่ใช่ข้าราชการทหารตำรวจแต่คุณมีพลังในตัวนะคะ เขาไม่กล้าเล่นกับคุณเลยเกรงใจแล้วก็เชื่อฟังด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูต่อนะคะว่าลูกหลานที่อยู่ห่างๆกันนะเขามองคุณยังไง แปดดาบ 10ไม้ The Sun โอ้ยังมี The Sun เหมือนกันกับเมื่อกี้เลยนะคะ ไพ่พระ The Hierophant มองดูเหมือนคุณ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้พวกเขานะ เหมือนมีหน้าที่ที่ต้องทำเยอะแยะมากมายเลย ติดต่อยากมากเลยนะคะ หรือบางทีเขาคงไม่กล้ารบกวนด้วยละมั้ง เห็นคุณทำงานหนัก เห็นคุณมีภาระเยอะหรือเปล่านะคะ แต่ได้ The Sun กับ Hierophant มาคู่กันนะชื่นใจจังเลยนะ The Empress ออกมาแล้ว ไพ่พระ The Sun The Empress อันนี้ลูกหลานแบบห่างๆนะ ห่างไกลคุณมองคุณ มีหนึ่งถ้วยเหมือนกันเลย โอ้โห คุณเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพมาก The Moon นี่มี The Moon ตรง The Sun เมื่อกี้ก็มี The Moon ตรง The Sun นะคะ The Magician ห้าถ้วย Temperance ใต้สำรับของใต้สำรับนะคะ มี Justice พลังงานดีนะ ถึงจะมี Hangman ก็เถอะ ลูกหลานของคุณที่อยู่ห่างไกลอะมองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ โด่งดัง เป็นผู้มีอิทธิพล เป็นคล้ายๆกับครูบาอาจารย์ ศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ คือมีอำนาจในด้านของความรู้ มีองค์ความรู้เยอะมาก เป็นคนจิตใจดี เป็นคนชอบช่วยเหลือ มีจิตเป็นกุศล มีความเมตตาค่ะ มีความเมตตาธรรม มี ความยุติธรรม แล้วก็มีมนุษยธรรมด้วย น่าจะเป็นที่พึ่งของ หลายๆคนนะ ไม่ใช่แค่ลูกหลานเท่านั้นน่ะ ลักษณะคล้ายๆกับนักสังคมสงเคราะห์ยังไงไม่รู้ ชอบช่วยเหลือสังคม ชอบ การ ที่เห็นสังคมได้ มีความอยู่ดีกินดี นะคะ ชอบเข้าไปช่วยเหลือในสถานที่ที่ลำบาก ใน ถิ่นที่ทุรกันดาร ไม่กลัวปัญหา ไม่กลัวภาระเลย อาจจะไม่ค่อยได้ติดต่อกัน แต่ว่ามีความรู้สึกภูมิใจผู้ใหญ่คนนี้จัง รู้สึกแบบเห็นผู้ใหญ่คนนี้ได้ทำภารกิจทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว โชคดีจังที่ได้มาเป็นลูกหลานของผู้ใหญ่ท่านนี้นะ ดูมีความรู้ความสามารถเยอะ แล้วก็มีคำพูดคำจาที่นุ่มนวล พูดเหมือนครูบาอาจารย์ คุณมีลักษณะคล้ายๆกับครูบาอาจารย์ มีลักษณะคล้ายๆกับคุณหมอ น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเยอะหรอก ดูเป็นเหมาะกับแก่วัยเลย เป็นผู้ใหญ่ที่ควรเคารพบูชา เวลาที่ลูกหลานเขามีปัญหาเขาก็ชอบเล่าให้คุณฟัง หรือไม่ก็ อยู่มานั่งมาอะไรอยู่ใกล้ๆคุณวนเวียนวนเวียนนะคะ อยู่ใกล้คุณถึงเขาไม่พูดว่าเขารู้สึกไม่สบายใจ แต่เขาก็อยากจะ แสดงอาการแล้วฟุบลงตรงหน้าคุณ แค่นี้คุณก็รู้แล้วแหละว่าเขาต้องการกำลังใจ คุณน่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ปลอบใจให้กำลังใจลูกหลานได้ดี มีพลังงานฮีลลิ่งอะค่ะ มีพลังงานที่เหมือนกับชุบชีวิตนะ ชุบชีวิตพวกเขาจากที่เศร้าๆก็ให้ตื่นรู้ ให้มี คำตอบที่ได้คำตอบที่แตกฉาน ได้คำตอบที่เขา รู้สึกเข้าใจโลกใบนี้ มากขึ้น น่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ รักการทำงานบ้าน บ้านสะอาดเรียบร้อย ทำกับข้าวกับปลาอร่อย ทำขนมนมเนยอร่อย นะคะ เก่งทั้งงานในบ้าน ทั้งงานนอกบ้าน ดูเป็นแบบอย่าง คือถ้าเป็นคุณเป็นผู้ชายคุณก็ทำได้หมด ทำงานช่วยภรรยานะคะ ลูกหลานเห็นเขาก็แบบประทับใจ แล้วก็ได้เป็นแบบอย่างว่าจริงๆแล้วงานในบ้านเราช่วยกันก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทิ้งให้แม่บ้านจ้างแม่บ้านทำ หรือว่าให้ฝ่ายภรรยาทำฝ่ายเดียว หรือให้แต่ ฝ่ายสามีทำฝ่ายเดียว รู้สึกว่าช่วยกันได้ <coughs> แล้วก็ บางทีเขาก็แอบเห็นความทุกข์ใจ จากคุณเหมือนกัน ถ้าแบบ ช่วยมีแต่คนมาขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่อย่างคุณนะ เขามองเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะ ช่วยอะไรคุณได้เลย ก็เห็นคุณรู้จักแบบรู้สึกว่าคุณช่วยคนเยอะแยะมากมายอ่ะ บางทีเขาก็ไม่เข้าใจว่าช่วยไปแล้วได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ เขาอาจจะยังไม่โตพอนะคะที่จะเข้าใจ แต่มันคือการสะสมแต้มบุญ ถ้าคุณมีเหลือคุณก็เผื่อแผ่ เผลอๆนะเผื่อแผ่ไปถึงพ่อแม่ของลูกหลาน หรือไม่ก็ตัวลูกหลานเองด้วยซ้ำ ที่เขาแต่ นานๆทีนะคะ เขาจะ ขอความช่วยเหลือคุณ แต่ส่วนมากแล้วเขาก็ไม่กล้าหรอกไม่กล้าเพราะว่า ดูเป็นคนใจดีก็จริงแต่ว่าน่าเกรงใจอ่ะคุณมีความน่าเกรงใจดูมีชื่อเสียงมากๆ เป็นครูบาอาจารย์ก็น่าจะเป็นอยู่ในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง แล้วก็ เขาก็เลยไม่กล้าที่จะ เข้าใกล้ด้วยซ้ำไม่กล้าที่จะขอร้องหรือขอความช่วยเหลือด้วยซ้ำนะ คือกลัวว่า คือเราไม่ได้สนิทกันแต่ว่าอยู่ดีๆแล้วไปขอความช่วยเหลืออะไรแบบเนี้ยลูกหลานเขาเกรงใจอะกลัว กลัวคุณ จริงๆแล้วคุณไม่ใช่คนดุไม่ใช่คน แบบเหมือนมีอิทธิพล จนน่ากลัวอะ แต่ลึกๆแล้วคุณเป็นคนใจดีมีเหตุผลแต่ว่าลูกหลานเขาไม่ได้มองแบบนั้นเขามองว่า ไม่อยากจะไปทำให้เสื่อมเสียไม่อยากที่จะ ถ้าเกิดเข้าไปทักแล้วคุณจะรู้จักพวกเขาหรือเปล่านะคะมันคงห่างไกลกันมากเลย คงไม่ได้แบบสนิทสนมกันแล้วอะค่ะคุณจะ จำเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณจะช่วยเหลือเขาหรือเปล่านะ ก็มีพลังงานแบบนั้นเหมือนกัน แล้วก็ บางกรณีคือลูกหลานก็ติดต่อคุณยาก อาจจะด้วยภาระหน้าที่ อาจจะเป็นเบอร์แปลกๆนะคะถ้าเกิดว่าไม่รู้จักจริงๆ คุณก็ไม่รับสายอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าลูกหลานคุณ อยากได้รับอยากให้คุณช่วยเหลือก็น่าจะผ่านผู้ปกครองของพวกเขาอะ ถ้าลูกหลานของคุณนะคะเขาคงไม่กล้าต่อสายหาคุณโดยตรงหรอกน่า จะผ่านพ่อแม่ของเขาแล้วค่อยมาถึงตัวคุณ ดูเกรงใจจริงๆนะดูเกรงๆด้วยซ้ำเวลาที่ เข้าใกล้ก็ดูแบบเกรงๆดูกลัวๆแต่ถ้าเกิดว่าลูกหลานคนไหนที่เป็นคน เก่งมีความสามารถพูดจาฉะฉานเนี่ย คนเนี้ยคุณจะชอบเป็นพิเศษนะถ้าลูกหลานที่ ชอบอยู่กับความรู้หมวกคลุกอยู่กับตำรับตำราแล้วก็ชอบ present นู่นนี่นั่นให้ผู้ใหญ่อย่างคุณได้เห็นนะลักษณะลูกหลานแบบเนี้ย จะ เคมีตรงกับผู้ใหญ่อย่างคุณนะ แต่ถ้าลูกหลานที่เขาซ่อนความสามารถหรือว่าคุณ ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนเนี่ยเขาก็จะเหนียมๆไอๆไม่กล้าเข้าใกล้คุณเท่าไหร่ก็น่าจะแบบผ่านคุณพ่อคุณแม่ของเขาแล้วก็ มาเล่า ให้คุณฟังอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะไม่กล้าต่อปากต่อคำนะไม่กล้าเถียงไม่กล้าต่อกรนะแต่ถ้าลูกหลานคนไหนที่แบบกล้าเถียงด้วยนะกล้าต่อกรด้วยเนี่ยอันนี้คุณอาจจะชอบเป็นพิเศษก็ได้นะอาจจะแบบได้คุยกันเพราะว่าการเถียงเนี่ยเหมือน ถ้าเด็กเถียงถ้าเป็นในสังคมวัฒนธรรมบ้านเราเขาอาจจะไม่ชอบแต่สำหรับตัวคุณนะคุณชอบเด็กเถียงเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเขาคิดยังไงให้เขาพูดออกมาเลยให้เขาพูดออกมา แต่ไม่ใช่ก้าวร้าวไง เพราะ The Magician เป็นคนที่ เราคิดอย่างนี้นะ มันออกไปอย่างนี้คุยกับผู้ใหญ่แบบตรงไปตรงมาตรงประเด็นนะคะ ก็คือหาผลลัพธ์หรือเถียงเพื่อไม่ได้เถียงเพื่อเอาชนะเถียงเพราะว่าเขาคิดแบบนี้ แล้วคุณมีความคิดแบบไหนนะคะ อันไหนที่ถ้าเขาผิดเขาก็จะได้รับ ความรู้ใหม่ๆกลับไปอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองอ๋อถ้าที่เราทำมันต้องแก้ไขแบบนี้อะไรเงี้ย คุณดูเป็นคนที่มีเหตุผลก็อย่างที่ได้บอกว่าคุณมีความรู้เยอะอะค่ะ ดังนั้นลูกหลานที่เขาใฝ่รู้อะ ใฝ่รู้อยากได้คำตอบ อยากได้ แนวคิดวิธีทางแก้ปัญหา เขาจะชอบเข้าใกล้คุณนะคะ ชอบที่จะหาความรู้คุยเพื่อที่อยากได้ความรู้ค่ะ เหมือนเราชอบถามค่ะ เหมือนเจ้าหนูจำไม่เลยแหละ ถ้าคนที่คล้ายๆกับเป็นหนอนหนังสือหน่อยนะ เขาก็จะชอบนะ แล้วคุณก็ดูเป็นคนที่ไม่หวงความรู้ด้วย ถ้าคุณเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นผู้มีความรู้ระดับโทระดับด็อกเตอร์นี่ก็เข้ากันได้เลยกับลูกหลานผู้ที่แสวงหาความรู้อะค่ะ เป็นที่พึ่งค่ะ เป็นที่พึ่งในด้านของปัญญา ในด้านของพุทธิปัญญา ความรู้ ถ้าคุยกันในเรื่องการทำบุญสุนทาน การไปวัด หรือว่าการปฏิบัติในบ้าน หรือว่า เดินทางไปเพื่อที่จะทำอะไรเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยยิ่งถูกคอกันใหญ่เลยลูกหลานนะคะ ไปทำบุญที่นู่นที่นั่นนะคะ ฝากไป หรือไม่ก็ไปทำด้วยกันเลยอย่างเงี้ย จะเคมีจะเข้ากันจะตรงกัน ลูกหลานจะชอบ ถ้าแนวนี้ก็คือไปกันได้ ไปไหนไปถึงไหนถึงกันเลยนะคะ บางทีก็ขับรถไปด้วยกันออกตอนเช้า ตอนคืนก็พักแถวโรงแรมรีสอร์ท คือไปกับลูกกับหลานแบบนี้ได้เลย ขอให้แบบถ้าชอบในสิ่งคล้ายๆกันเนี่ยก็จะไปด้วยกัน คือจะสนิทมากเลย ถ้าชอบเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าลูกหลานคนไหนที่ ดูแล้วเคมีไม่ตรงกันก็ไม่ว่าค่ะ ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างเดินสายใครสายมันนะ เป็นผู้ใหญ่ที่สายปัญญา สายพุทธิปัญญา มีความเมตตาธรรมสูงอ่ะเนี่ย ลูกหลานจะชอบ เป็นแบบอย่างด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ การดูโฆษณาให้จนจบ Super Thanks ที่ไม่เบียดเบียนค่าขนมนมเนยตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้ไอมาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย ขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ไอขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ